ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้า เวียน ยกอก อึ๊บ เมื่อ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารตรงหน้า เวียน ยกอก อึ๊บ เมื่อ
เชิญท่านประธานครับ
คุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานโครงการ จิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เราทำความประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหา วชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ข้าพระพุทธเจ้า นายพิสิทธิ์ ฤทธิวิชัยสงคราม นายอำเภอละแม ผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอละแม พร้อม ข้าราชการทุกภาคส่วน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประชาชนจิตอาสาพระราชทาน และประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ล้วนสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พระราชาและงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หลากหลายสาขาของพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงคุณอันประเสริฐด้วยพระราชฤทัยอันเปี่ยมล้นในการบำบัดทุกข์และบำรุงสุขแก่ประชาชน เพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้า ด้วยทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ ที่จะให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ของพระองค์ จึงร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสา สิบ วันชุมพรป่วยโควิดต่ำ สิบ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความดีด้วยจิตสำนึกสาธารณะ รู้รักสามัคคีถวายพระราชกุศลแสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และทำรงรักษาไว้ให้มั่นคงสืบไป
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารตรงหน้า วุฒิ
ด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
หัวหน้าส่วนราชการ ท่าน ปลัดอาวุโส ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันเพื่อนข้าราชการ พี่น้องจิตอาสาที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของชาติไทย นะครับที่พี่น้อง ชาวไทยทุกหมู่เหล่าจัดกิจกรรม น้อมรำลึกนะครับเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ของพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะครับ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประกอบกับวันในวันนี้นะครับจังหวัด ได้กำหนดให้วันนี้เป็นวันดีเดย์ คิกออฟ นะครับให้ทำความสะอาด ทั่วทุกพื้นที่ในของจังหวัดชุมพร นะครับทางอำเภอ ก็ได้กำหนด จัดกิจกรรมณที่แห่งนี้นะครับก็เดี๋ยว ในส่วนนี้นะครับเรา อำเภอละแม นะครับในวันนี้ก็ถือว่าได้ทำความสะอาดกันทุกพื้นที่นะครับทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานที่ราชการนะครับในพื้นที่ของหมู่บ้านชุมชนในพื้นที่ตำบลก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เป็นวันดี นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับพี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะครับที่มาร่วมแรงร่วมใจ นะครับเราก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ นี่ก็ถือว่าเป็นพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและไทยได้มีความรักความสามัคคี นะครับในการ จัดกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ของพวกเรานะครับก็เดี๋ยวให้ทางฝ่าย เลขานะครับได้จัด แยก จัด ทำกิจกรรมณบริเวณพิกัดไหนนะครับแยก แต่ละส่วนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิต
ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
สองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตลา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  มันทำด้วยจิตที่คิดทำดี
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
สติปัญญาพร้อมทั้งหัวใจ จะขอรับใช้นางช้า พร้อมยอมพลี จะสร้างความดีให้เป็นที่ประจักษ์ทั่วไป จะจันลงไว้
เดี๋ยวนี้ต้องฟังเสียง
ฟังเสียงแล้ว
<laughs>